สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้ผมมาแถววัดปากแซงครับ ฝั่งตรงข้ามก็สิเป็น สปป.ลาวครับ น่าจะเป็นเขตสาละวันครับ ฝั่งที่แนมเห็นเนี่ย ฝั่งตรงข้ามนี่น่าจะเป็นบ้านตะไพครับผม ฝั่งทางพี้ก็สิเป็นวัดปากแซง ด่าน ตม. ข้ามไปไทยลาวครับ เพิ่นก็สิมีเรือรับจ้าง แต่ว่าบ่กล้าแพนกล้องไปหาเพิ่นครับ เพิ่นข้ามนะครับ เพิ่นน่าจะบ่อนุญาตให้ถ่าย ก็เลยมาถ่ายบรรยากาศริมแม่น้ำโขงให้เบิ่งครับผม น้ำโขงช่วงนี้ก็ขึ้นครับผม บรรยากาศ อากาศร้อนๆ ลมก็บ่เย็นปานใด เพราะว่ามันแดด จักลอยน้ำข้ามไปเด้ ฝั่งลาว บรรยากาศน้ำโขง อนาคตเพิ่นน่าจะเฮ็ดเป็นท่าเรือที่แบบเอารถข้ามได้นะครับ แต่ว่าก็รอชมรอเบิ่งว่าเพิ่นสิเฮ็ดตอนใด เดี๋ยวสิพาไปชมบรรยากาศในวัดปากแซงนะครับเด้อ ในวัดเพิ่นก็สิมีของขาย ของกิน ของฝาก
ของกินของฝากค่ะ
มีหยังบ่นี่เนี่ย กล้วยบ่ครับ กล้วยทอด กล้วย ครับผม ถ้าผู้ใดมาเที่ยวก็มาอุดหนุนพ่อค้าแม่ค้าทางพี้เด้อครับเด้อ หลายอย่างครับ กาแฟก็มี
นี่ครับ กาแฟ
กาแฟ ผู้ใดหิวก็แวะมา นี่คือบรรยากาศการค้าขายในวัดเด้อครับเด้อ ทางนี้ก็สิมีบักพร้าว ส่วนทางนี้ก็สิมีเสื้อผ้าหน้าแพรของเด็กน้อย ผู้ใหญ่ ผู้เฒ่า ผู้แก่ มีหลายครับผม ซื้อไปฝากไปต้อนลูกหลาน ผู้ใดฮ้อนก็มาซื้อเอาหมวก นี่ก็คือบรรยากาศคร่าวๆของวัดปากแซงครับ บรรยากาศรอบๆวัดแล้วก็ริมน้ำครับผม สวัสดีเด้อครับพ่อแม่พี่น้องเฮา มื้อนี้ผมมีโอกาสมาวัดปากแซงครับ สิมาไหว้ขอพรพระเจ้าใหญ่องค์ตื้อครับผม ติดวัดปากแซงก็สิเป็นแม่น้ำโขงครับ แนมไปฝั่งพุ้นก็สิเป็น สปป.ลาว พระเจ้าใหญ่องค์ตื้อครับผม